จะเป็นอย่างไรเมื่อต้องอยู่ในโลกที่ว่างเปล่าและต้องใช้ชีวิตอยู่เพียงลำพัง หนังเปิดเรื่องมาที่เดลผู้ใช้ชีวิตลำพังเพียงคนเดียวบนโลกที่ว่างเปล่าไร้ซึ่งผู้คน และไม่รู้ว่าอะไรเกิดขึ้นกับโลกใบนี้ ทุกวันเดลจะออกตระเวนหาของที่ยังพอใช้ได้ตามบ้านหลังต่างๆเขาจะทำความสะอาดให้บ้านทุกๆหลังที่เขาไปเสมอ และหากมีศพของผู้ที่เสียชีวิตอยู่ภายในบ้านเดลจะทำการนำไปฝังให้อีกด้วย เขาทำกิจวัตรแบบนี้ในทุกๆวันและจะทำเครื่องหมายลงในแผนที่เดลพยายามเรียนรู้ที่จะใช้ชีวิตอยู่บนโลกเพียงลำพังเขาหาอะไรทำเพื่อให้ในแต่ละวันนั้นไม่น่าเบื่อเขาเรียนรู้ในสิ่งใหม่ๆอยู่เสมอ คืนนั้นเองขณะที่เดลกำลังนั่งดูหนังเรื่องโปรดและได้นอนหลับไปท่ามกลางความเงียบเสียงพลุก็ดังขึ้นทำให้ชายหนุ่มต้องตื่นขึ้นมาเดลเดินไปดูที่หน้าต่างภายในใจของเขาคิดว่านี่มันคืออะไรกัน หรือว่าอาจจะมีผู้รอดชีวิตคนอื่นก็เป็นได้ เช้าวันรุ่งขึ้นเดลรีบออกจากบ้านเพื่อไปตามหาผู้รอดชีวิตเขาสำรวจไปรอบเมืองและได้พบกับรถคันหนึ่งที่จอดอยู่ข้างทางพร้อมกับเสียงของสัญญาณการขโมยที่ดังออกมาเดลเดินเข้าไปดูที่รถและพบกับหญิงสาวคนหนึ่งที่นอนหมดสติอยู่เขาเลยตัดสินใจพาเธอกลับมาที่บ้าน ตัดภาพมาที่ห้องสมุดหรือบ้านของเดลหญิงสาวตื่นขึ้นมาเธอเดินไปที่ประตูพร้อมกับตะโกนทักทายออกไปเธอมีชื่อว่าเกรซ เดลถามกลับมาว่ายังมีคนอื่นอีกไหมเกรซนิ่งไปสักพักและบอกว่ามีเธอแค่คนเดียวเดลถามว่าทำไมเธอยังรอดมาได้เกรซไม่รู้จะตอบยังไงเธอบอกไปว่าตอนนี้เธออยากเข้าห้องน้ำ เดลมีท่าทีที่ไม่ไว้ใจสักเท่าไหร่เขาจึงบอกว่าเขาจะเปิดประตูให้หากว่าเธอนับ1 ถึง 100ก่อนที่จะเปิดประตูออกมา
100.
หลังจากทั้งสองได้เจอกันเกรซถามเดลไปว่าเขาเป็นคนแคระใช่ไหมเดลไม่ตอบและเดินออกจากบ้านไป เดลบอกกับเธอว่าเธออยากจะไปไหนก็ได้ เกรซขออยู่ที่นี่กับเขาด้วย เดลได้แต่นิ่งเงียบและเดินจากไป ท่ามกลางความเงียบสงบเดลกลับมาใช้ชีวิตตามปกติแต่เกรซก็พยายามตามเดลอยู่ไม่ห่าง เธอพยายามขอร่วมงานกับเดลโดยที่เธอจะช่วยเดลเก็บศพผู้เสียชีวิตเกรซพยายามพูดถึงเรื่องต่างๆแต่ชายหนุ่มก็ยังคงมีท่าทีที่เย็นชาเกรซถามเดลว่าเขารู้สึกเหงาหรือเปล่าที่ต้องอยู่ตัวคนเดียวชายหนุ่มนิ่งไปสักพักและตอบออกมาว่าใช่ และบรรยากาศก็เริ่มตึงเครียดขึ้นมาเกรซเลยขอเดินไปเก็บของและเดินไปที่รถในทันที เดลเดินตามมาที่รถทั้งสองพูดคุยกันและดูเหมือนว่าเดลเองก็เริ่มที่จะเปิดใจให้เกรซอีกด้วย เช้าวันต่อมาขณะที่เดลขับรถเพื่อออกไปทำภารกิจของเขาเหมือนในทุกวันแต่วันนี้เขาเห็นเกรซขับรถผ่านเดลจึงขับตามไป เกรซมาอยู่ที่บ้านหลังหนึ่งโดยที่เดลก็ตามมาด้วยเดลอธิบายถึงการกำจัดศพและขยะที่ส่งกลิ่นเหม็นอาจจะทำให้เกิดเชื้อโรค เกรซจึงพูดไปว่ามีใครเคยบอกคุณไหมว่าคุณเป็นคนที่ประหลาดและเดลก็ตอบกลับมาว่า
เคยสิ แต่เขาตายไปหมดแล้ว
หลังจากนั้นทั้งสองคนนำศพมาฝัง เกรซพยายามทำพิธีให้กับศพนั้น เดลดูแปลกใจ แต่เขาก็ยอมที่จะทำด้วย ทั้งสองคนมาที่ซูเปอร์มาร์เก็ตเพื่อหาอาหาร แต่ส่วนใหญ่ก็จะมีแต่อาหารที่หมดอายุ มาถึงตอนนี้ดูเหมือนว่าทั้งคู่จะมีความสุขกับชีวิตมากขึ้น ตัดภาพมาที่เกรซที่กำลังเดินหาเดล เธอเดินลงไปด้านล่างของห้องสมุด และได้พบกับห้องทำงานของเดลทำให้เธอได้รู้ว่าเดลนั้นเก็บสะสมรูปถ่ายและข้อมูลของผู้คน เขาจดบันทึกทุกอย่างไว้ และเสียงเดลที่กำลังเดินลงมาทำให้เกรซต้องรีบออกจากห้องในทันที ระหว่างที่เกรซปั่นจักรยานอยู่นั้น ก็มีเสียงแปลกๆ ที่ดังมาจากบ้านหลังหนึ่ง เธอเดินเข้าไปสำรวจภายในบ้าน และได้พบว่าเป็นเจ้าหมาน้อยที่ดูน่ารักเลยทีเดียว และเธอก็พามันกลับมาบ้านด้วย ทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดี เดลเรียนรู้ที่จะมีเพื่อน และเกรซเองก็เรียนรู้กับสิ่งที่เดลนั้นสอนให้ อยู่มาวันหนึ่ง เจ้าหมาน้อยได้กัดหนังสือของเดลจนเสียหาย และมันยังกัดเข้าไปที่มือของเดลอีกด้วย เขาโกรธและจับมันออกไปขังไว้ข้างนอก เกรซเสียใจมากทำให้เดลรู้สึกผิด และสัญญาว่าจะออกไปตามหาเจ้าหมาน้อยให้ คืนนั้นเกรซดื่มจนเมา และทำให้เธอพูดความในใจออกมา เธอบอกว่าเธอเคยมีครอบครัว มีพ่อแม่ไม่เหมือนกับตัวของเดลที่อยู่เพียงคนเดียว จากนั้นเธอก็โยนรูปใส่หน้าของเดลและเดินออกไปทันที เช้าวันต่อมาเดลมาหาเกรซซึ่งดูเหมือนว่าเธอจะยังโกรธเขาอยู่ เดลพาเกรซไปที่ฟาร์มที่เขาปลูกผักไว้ และสอนให้เกรซทำด้วย ทั้งคู่กลับมาใช้ชีวิตเป็นปกติในทุกๆวัน โดยที่เดลเองก็เหมือนจะชอบในตัวเกรซอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียว ในวันต่อมาเดลได้ยินเสียงของคนคุยกันอยู่ด้านล่าง เขาจึงหยิบปืนและเดินลงมาดูทำให้ได้พบกับคนแปลกหน้าทั้งสองคน เกรซบอกว่านี่เป็นพ่อแม่ของเธอเอง และพวกเขาจะมารับตัวเธอไป เดลรู้สึกสับสนเป็นอย่างมาก เขาไม่รู้ว่ามีคนอื่นๆที่รอดชีวิตอยู่ เขาโกรธเธอมากที่ไม่ยอมบอกความจริง และเดลก็เดินออกจากบ้านไป เกรซขึ้นมาเก็บของเพื่อที่จะออกเดินทางทำให้ได้รู้ว่าจริงๆแล้วทั้งสองคนไม่ใช่พ่อแม่ของเธอ แต่เป็นผู้ดูแลเกรซเท่านั้น คนพวกนี้พยายามชวนเดลให้เดินทางไปด้วย และที่ด้านหลังคอของทั้งสองคนก็มีรอยแผล คล้ายกับรอยผ่าตัด ผู้เป็นพ่อพูดออกมาแปลกๆว่าเขามีหมอที่จะสามารถจัดการกับทุกอย่างได้ และเดลก็ปฏิเสธในทันที หลังจากที่เกรซจากไปเดลกลับมาใช้ชีวิตเพียงลำพังอีกครั้ง แต่ดูเหมือนว่าในครั้งนี้เดลดูเศร้าและเหงาขึ้นเป็นอย่างมาก เขาฝันถึงเกรซว่าเธอมาหา จนสุดท้ายเขาค้นหาที่อยู่ของเกรซและตัดสินใจที่จะเดินทางไปหาเธอ ระหว่างทางเต็มไปด้วยรถที่จอดไว้กลางถนน และแสงไฟจากเมืองทำให้เดลรู้ว่ายังมีผู้รอดชีวิตและเมืองที่มีคนอาศัยอยู่ เดลทำใจอยู่สักพัก และได้ขับรถเข้าไปในเมือง เขาเดินทางมาถึงบ้านของเกรซและยืนรอจนไฟในบ้านดับลง เขาจึงแอบเข้ามาภายในบ้าน และได้พบกับเกรซที่ดูเหมือนว่าเพิ่งผ่านการผ่าตัด และมีสายต่างๆ มากมาย พันตัวเธอไว้ เกรซถามเดลว่าเจอเจ้าหมาน้อยหรือยัง เดลขอโทษและปลดสายต่างๆให้เธอ ขณะที่เดลพาเกรซออกจากบ้าน พ่อแม่ของเกรซก็เดินออกมา เดลถามว่าทำไมต้องทำกับเกรซแบบนี้ พ่อของเกรซบอกว่าการผ่าตัดที่เกิดขึ้น เป็นการผ่าตัดเอาความรู้สึกที่สิ้นหวัง ความโกรธออกไป หรือพูดง่ายๆว่าทำให้ผู้คนลืมเรื่องราวร้ายๆที่ผ่านมาได้ และจู่ๆเสียงปืนก็ดังขึ้น เกรซลั่นไกยิงใส่พ่อเลี้ยงของเธอ ภรรยาของเขานิ่งเงียบและเดินออกจากห้องไป เดลและเกรซกำลังขับรถออกจากเมืองทำให้เห็นว่าในเมืองนี้ยังมีผู้รอดชีวิตอีกเป็นจำนวนมาก และหนังก็จบลงเพียงเท่านี้ เดลชายหนุ่มผู้ที่คิดว่าตัวเองเป็นผู้รอดชีวิตเพียงคนเดียว ได้มาเจอกับเกรซหญิงสาวที่ทำให้ชีวิตของเดลนั้นมีความหมายมากขึ้น และสิ่งที่เกิดขึ้นกับโลกก็อาจจะเป็นเชื้อไวรัสอะไรบางอย่างทำให้ผู้รอดชีวิตที่เหลือต้องหาทางอยู่บนโลกให้ได้ ด้วยการเอาส่วนของความรู้สึกที่สิ้นหวังออกไป หนังเรื่องนี้มีชื่อเรื่องว่า I Think We Are Alone Now เป็นหนังในปี 2018 มีความคิดเห็นกันอย่างไร คอมเมนต์ไว้ด้านล่าง ถ้าชอบคลิปนี้ขอคนละ1ไลค์เป็นกำลังใจ และฝากกดติดตามช่องกันไว้ด้วย พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ